กบยางสายอ่อนอีกแล้ว
เอาเลยครับโอ้โหเต็มปากครับเต็มคำ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลุดโอ้ย ครับก็นี่นะครับชะโดนะฮะ
สี่
นี่ฮะโหเต็ม้ปาก
โอ เต็มเต็มโอ้
โอ้ไม่ ไม่ทันครับอุ้ย กระสูบกัดกบยางในปลาแน่ครับ
ยังใส่อ่อนด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
นะ
พบกับสายอ่อนฟิชชิ่งอีกแล้ว วันนี้เราจะพาไปที่
เขื่อนปานครับ
เขื่อนป่านะโดยวันนี้เรามีเกมครับเท่านี้เราสามคนไม่ได้ปลานะป๊อปโดดน้ำ
แล้วก็จะโดดน้ำแล้ววันนี้
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวดูกันครับ
เอาเฮ้ย
เออเราจะ
เอาเฮ้ย แล้วกันอันนี้อันนี้ตกลงกันตอนไหนเนี่ย
ตอนนี้แหละ
โอ้โห
นะคอยดูคอยติดตามฝากช่องอะไรนะ
แซวแซวฟิชชิ่ง จำชื่อตัวเอง
โอเคครับ
ฝากกดติดตามช่องสายออนไว้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้นะป๊อปจะได้โดดน้ำหรือ
เออ
ตีหมื่นไม้แน่วันนี้
เปล่านะครับ
แล้วว่าน้ำป๊อปโดดน้ำแน่วันนี้
จะไปครับ
โอเคไปขับรถต่อโอเค
ไปครับ รถแรงครับตอนนี้โอเค แมสแมสกับแมสแมสแมส
เออโอเคละ
เดี๋ยวนะบ้านผู้ใหญ่มันมีทางเข้าอยู่เขาอย่างหน้าโต๊ะ โอ้โหน้ำพันนี้ตกยังไงวะ
นี่
อ๋อนี่ไงซอยบ้านผู้ใหญ่อยู่นะ เลยบ้านผู้ใหญ่มาแล้ว
ไม่ทันครับอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย <laughs> ถ่ายไม่ทันนะครับ กระสูบกัดกบยางในปลาแหน่ครับ
เออ กบยางใส่อ่อนด้วยนี่ใส่อ่อน
สีเหลือง
อ้าว
หยิบปลาโชว์ดิ
เยอะมากเยอะมาก
หยิบนี่นะครับก็ เป็นกระสูบนะครับ
โอ้
โหตัวนี้ถ่ายไม่ทันเลยครับเพราะว่า
ย
นี่ฮะมันเป็นหมายแหน่แบบนี้นะครับ
โอ้
ก็เอากบยางตีไปไหนจับโชว์ดิ แหมตั้งกล้องตั้งนานครับไม่กัดครับมากัดตอนที่ เราไม่ได้ตั้งกล้องนะฮะ โอ้โหเขอะดินมาเลย
โอ้ย เจอกันแล้วกระสุนกันปาน
นี่ฮะ กระสูบเขิดปลานฮะ ก็นี่นะครับชะโดนะฮะ นี่ฮะ กัดปลายางครับอันนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับก็เป็น น้ำโล่งๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ เนี่ยลงทุนมากครับ เหยื่อติดนะฮะ วันนี้นะป๊อปเราไม่ต้องโดดน้ำนะครับ <laughs> โอ้โหเนี่ย เราตกปลาต้องพยายามครับ
เบียร์ ได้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  นี่นะครับผลงาน กบยางสายอ่อนช่อนก็ได้ชะโดก็ดี
เนี่ยโหเต็ม้ปาก
โอ เต็มเต็มโอ้
โอ้ไม่
ไซส์สวยครับไซส์สวย
นับป๊อปลงทำเลยน้ำครับนะป๊อป
ตีเหยื่อติดแล้วก็ปล่อยไปอยู่ในน้ำ
<laughs>
กบยาง
นี่ครับ
กบยางใส่อ่อนอีกแล้ว
สายออนครับโอ้โหเต็มปากครับเต็มคำมากนี่กระเด็นมันยากระเด็นเลย
<laughs> โอ้ย
โอ้โห สองเงี้ยงเต็ม
สุดจริง สุดจริง กบใส่อ่อน นี่ฮะ ที่นครอีกสามแต้มฮะ แล้วยังอยู่ที่รถอีกนะครับตอนนี้ วันนี้เก็บชะโดป๊อกไปทำเค็มครับ
ใหญ่ไอ้รุ่น
อุ้ยอุ้ยหลุด
ใหญ่ไอ้รุ่น
อุ้ยอุ้ยหลุดโอ้ย โอ้โห
นี่ครับกำลังกำลังไฟตัวนี้อยู่
กำลังกำลังปลดปลาตัวนี้ฮะ อีกตัวกัด
ตัวเท่าตัวนี้เลย
กัดอะไรครับนคร
กบยางสายอ่อนครับ
โอ้โหพลาดเลยนะ
โอ้
กัดเป็นเล่นเลยนะ หลุดโดน ร้อย
นี่โชว์กล้องโชว์กล้อง
ชะโดเอาเอา เอา เอา โอ้ ไม่เป็นไร
โดนตะปูโดนครับโดน
เฮ้ยเฮ้ยมีไซส์มีไซส์ ลูกมัน
โอ้
นี่
ปูนก็มา
นี่
ยอดอะ ลอกมาฝูงมันนะ
ตีกับ
นะครับก็ผลงานวันนี้นะครับ ตามภาพเลยครับมีชะโดนะครับชะโดป๊อกเล็กๆแล้วก็มีกระสูบไซโลหนึ่งตัวนะครับ ก็วันนี้จบทริปนะครับเขื่อนปราณบุรีครับวันนี้
ใช่
กระสูบตัวนี้ก็ได้จาก
กบยางครับ
กบยาง
คือชะโดกับกระสูบวันนี้ได้จากกบยางกันทั้งหมดเลยครับถ้าดูจากในคลิปนะฮะ ก็กบยางสายอ่อนของเราก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะผมทางเพจกบสายอ่อนนะครับ
โอเควันนี้ไว้เท่านี้นะครับ
โอเคก็ ครับผม
ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ
เดี๋ยว ใช่ครับ
ทางช่อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวคราวหน้า
ยูทูบ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหน
คราวหน้าค่อยเจอกันใหม่ อืม
ขอติดตาม
โอเค
นะโอเค
โอเคครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ